มันดอกทานตะวัน
ที่ดีก็คือ น้ำมันอะไรนะฮะ
รำข้าว
รำข้าว
ดอกทานตะวัน
ดอกทานตะวัน
แต่ว่าน้ำมัน
ถั่วเหลืองไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ถั่วเหลืองกลางๆแล้วกัน
ถั่วเหลืองกลาง
แต่ว่าไอตัวน้ำมันปาล์มเนี่ยไม่ค่อย work เท่าไหร่
ๆครับ
แล้วก็น้ำมัน ชนิดที่เป็นน้ำมันสัตว์ที่น้ำมันไขมันอิ่มตัวน้ำมันหมูอะไรเงี้ย
สองอย่าง อ่าอ่าฮะ
มันดีถ้าเราทำแล้วใช้เลยแต่ถ้าเก็บไว้นานๆตัวมันอะจะมีพิษ น้ำมันหมูเนี่ย
ไม่ควรใช้ซ้ำใช่ไหม
ใช่ใช้ซ้ำแล้วมันจะมีพิษหรือว่าเก็บไว้นานๆเนี่ยมันจะมีส่วนใหญ่ถ้าน้ำมันหมูที่สามารถเก็บได้นานๆคือมันใส่สารกันเสีย
โอ้ยขอบคุณมาก
เพราะว่าน้ำมันหมูมันออกซิไดซ์ได้ง่าย
อ๋อ ครับและอีกสองอย่างที่บอกว่าอะไรที่ผมถามแล้วลืม
อ๋ออย่าให้มันร้อนมากเกิน
อะไรฮะ
น้ำมันมะกอกกับน้ำมันมะพร้าว
เดี๋ยวให้แฟนผมน้ำมันมะกอกกับมะพร้าวนะ
เออ น้ำมันมะกอกกับน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกนั้นอยู่กับความร้อนนานๆไม่ได้
อ๋อ
เวลาเราทำอาหารนะฮะถ้าเห็นฝรั่งทำอาหารน้ำมันมะกอกเนี่ยเขาจะแบบจี่นิดเดียวอะจี่กระทะนิดเดียว
โอ้ยมันรู้เนี่ย
พวกปลาอะไรเงี้ยจี่ให้แบบให้มันพอสุกข้างนอกพอ
ครับ
เพราะว่าน้ำมันมะกอกถูกความร้อนนานๆมันจะถูกทำลายแล้วก็จะกลายเป็นสารที่ไม่ดีต่อร่างกายอีก
แล้วน้ำมันมะพร้าวฮะ
เหมือนกันครับคล้ายคลึงกัน
โอ้ยขอบคุณมากเลยฮะ
ครับแต่น้ำมันมะกอกเนี่ย
ขออนุญาตนะฮะ
กินแบบ virgin เนี่ยดีเลยก็คือเขาเรียกว่าน้ำมันมะกอก virgin นี่คือเอาไปราดในสลัดอะไรอย่างเงี้ยเป็นไขมันที่ดี
โอ้ โอ
อืม้ ฝรั่งจะกินปลาหรือว่ากินอะไรนะครับจิ้มกับน้ำมันมะกอกกับ balsamic
อ๋อพี่สามีอะไรแนะนำอีกไหมฮะ
เออ
หรือไว้ก่อน
ประมาณนี้ก่อนครับ
ครับงั้นผมขอทุเรียกอาจารย์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยแต่ความคือผมแฟนผมอ้วน
ครับครับผมครับ เออครับผม
ขอบคุณมากนะขออนุญาตด้วยนะฮะ
ครับ